เดียวกันเลยเหรอ ดีนะเราข้างเดียวกันนะ บอกแล้ว
โอ้ยย้อนแสงจังวะ
วันนี้ก็เราตะเกียบกลับบ้านก่อน ไม่เป็นไรป้า มาเลยเรา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยเลยยกเลยยกเลย โอ้โหแจ่มครับผมครับ
ตะเพียนคักๆกันนะ
ดีนะเราข้างเดียวกันนะ
ฝนก็ตก
อย่า เอาข้างมา ปึ๊บปัดปัดเลยเรา
ได้ปลานิลกี่ตัวแล้วนี่ ปลานิลกี่ตัวแล้ว
ยังเลยยูทูบเบอร์
ได้แต่ตะเพียน
ก็เลยยังไม่กลับบ้านไงถ้าได้ปลานิลก็กลับแล้วนะ
วันนี้จับเหยื่อผิดมา จับเหยื่อปลาตะเพียน
เฮ้ยตกชิงหลิวดิ
วันนี้เราเอาแต่ตะเพียนมาเนาะป๋าเนาะ
ตกชิงหลิว เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวได้ปลานิลเยอะแล้ว น่ะขึ้นรถน่ะ
นี่เหรอ เนี่ยก็ได้แล้วนี่ปลานิลเนี่ย
ได้แล้วได้เยอะกว่าเพื่อนเลย
เออ
โอ้โหไม่ปนไม่เกี่ยวเลยไปแล้วโอ้ย รีบจังอะ
โอ้ตะนงนี่บกเก็บเลยเนาะ